Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนสมัยป .สี่ ep ยี่สิบสาม
หมู่ช้าง
แปรนแปรน
หมู่ควาย
มอมอ
ม
พร้อมเพรียงกันดีมากวันนี้เราจะเริ่มออกเดินทางไกลกัน
เฮ้ย เรียนแค่สองวันออกเดินทางไกลเลยเหรอ
นอกจากหาไม้งามกับตั้งชื่อหมู่นี่ยังไม่ได้เรียนอะไรกันอีกเลยนะ
ก็คิดซะว่าเรียนมาปีหนึ่งแล้วก็แล้วกัน
แค่คิดก็ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิครูรู้ว่าพวกเธอเก่งหรือจะบอกว่าตัวเองกระจอก
เออใช่พวกเราเก่ง
กูเก่งกว่า พวกมึงนะกะกูเก่งสุดแล้ว
หมู่ควายอย่าทะเลาะกันครูจะให้เดินทางไกลเป็นระยะทางสี่กิโล
สี่กิโลเหรอ จิ๊บจิ๊บ
สบายมากแค่เราเดินจากบ้านมาโรงเรียนก็สองกิโลแล้ว
มันง่ายไปนะครู ขอเพิ่มอีกได้ไหม
เออเท่านี้พอแล้วถึงจะเป็นแค่สี่กิโลก็เหอะแต่มันไม่ใช่ทางที่พวกเธอคุ้นเคยกันนะครูจะให้เดินเข้าไปในป่า
โอ้โห ป่าเลยเหรอ จริงๆแล้วครูมีเจตนาจะเอาพวกเราไปปล่อยทิ้งใช่ไหมเนี่ย
ถ้าได้ก็ดี
อ้าว
โดยที่แต่ละจุดเนี่ยจะมีครูประจำอยู่เป็นจุดตรวจพอพวกเธอเดินไปถึงจุดตรวจครูที่ประจำจุดนั้นก็จะบอกเส้นทางไปจุดต่อไป
ง่ายดีนะ ว่าแต่โรงเรียนเรามีครูแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมีอีกเอาไว้ถึงจุดเดี๋ยวพวกเธอก็รู้เองนายจ๋าบอกเพื่อนๆดีว่ากฎในการเดินมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ เดินไปกันเป็นหมู่ห้ามแตกแถว คอยให้หัวหน้าหมู่เดินนำ อย่าแวะเล่นข้างทาง อย่ากินขนมระหว่างเดิน จิบน้ำเรื่อยๆ แต่อย่ากินเยอะ และสุดท้ายสำคัญสุดก็คือต้องเดินด้วยความเร็วสม่ำเสมอ
ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไหม
มึงจะรีบไปไหนโยง
อ่ะก็ประมาณนี้แหละหมู่ช้างเดินไปก่อนเลยพอครบห้านาทีแล้วหมู่ควายค่อยตามออกไปเข้าใจไหมหมู่ช้าง
แปรนแปรน
เข้าใจไหมหมู่ควาย
ควายควาย
ควายควาย
เฮ้ยไอ้จอร์จเขาให้หัวหน้าหมู่เดินนำไม่ใช่เหรอวะ ก็ใช่ไง
มึงเป็นหัวหน้าหมู่ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยฮะจอร์จ
ก็เป็นตอนนี้นี่แหละทำอย่างกับว่าหมู่เรามีหัวหน้า
เออว่ะหมู่เรายังไม่มีหัวหน้าเลยเฮ้ยงั้นเลือกหัวหน้าขึ้นมาเลยคนหนึ่ง
เอาใครล่ะนายพวกมึงเสนอขึ้นมาเลย
จอร์จมึงเสนอใคร
กูเสนอจอร์จ
น่าเกลียดแท้เสนอตัวเองกูเสนอโย่ง
มึงสิน่าเกลียด
ไอ้โกรนมึงต้องตัดสินแล้วว่าจะเอาใคร
กูขอเสนอโกรน
นั่นไงกูว่าแล้วเป็นมันสามคนนี่แหละหัวหน้าน่ะ
ก็ดีนะ หัวหน้าหมู่ควาย เป็นควายทั้งสามตัว มอมอ
มอมอไอ้จอร์จกลุ่มช้างไปถึงไหนแล้ว
นู่นลับสายตาเลย มองเห็นตูดไอ้กล้ามสะบัดอยู่ไกลๆ
ดีแล้วล่ะทิ้งระยะห่างไว้ประมาณนี้ก็พอ
เออไอโยงพวกกูไม่มีรองเท้าลูกเสือใส่ก็พอเข้าใจ แต่มึงมีตังค์ไม่ใช่เหรอ ทำไมมึงไม่ใส่ครบเครื่องแบบไปเลยวะ
มีตังค์แล้วไงเพื่อนกูใส่อะไรกูก็ใส่อันนั้นแหละ
โอ้โหซาบซึ้งจริงๆ แล้วมึงบอกพ่อมึงว่าไงเนี่ย
กูบอกว่าไอ้โกรนขโมยรองเท้าไปกูก็เลยไม่มีใส่
โอ้โห ไอ้เพื่อนทรยศ นอกจากไก่ไอ้จอร์จกูยังไม่เคยขโมยอะไรของมึงเลย อ้าวเฮ้ยถึงจุดตรวจที่หนึ่งแล้ว
เฮ้ยถึงเร็วกว่าที่คิดว่ะเดี๋ยวนะมึงรู้ได้ไงว่าเป็นจุดตรวจ
ก็ยืนหัวโดอยู่คนเดียวน่ะไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาหรอก
ดีงั้นไปรายงานตัวกัน หมู่ควายรายงานตัว
มอมอ
มอมอ
หมู่ควายขอรายงานตัว
มอมอ
มอมอ
เฮ้ยเงียบว่ะใช่จุดตรวจแน่หรอวะ
ใช่ดิไม่งั้นใครจะมาบ้ายืนคนเดียวในป่านี่คือครูอีกคนหนึ่งที่ครูรอยบอกหรือเปล่าเนี่ย
กูว่าใช่นะ
ครูเขางอนเราหรือเปล่าวะเราอาจจะเดินมาช้าเกินเฮ้ยโย่งง้อครูดิ
ง้อยังไง
ก็ขอโทษผู้ชมครูอะไรแบบเนี้ย
ครูครับหมู่ควายมารายงานตัวครับพวกเราขอโทษที่มาถึงช้าไอ้โกรนผิดไปแล้วอภัยให้ไอ้โกรนเถอะ เฮ้ยครูเงียบสนิทเลย
หรือว่าจะเป็นบททดสอบจากครูวะ แบบไหนเหรอบททดสอบอ่ะ ก็แบบว่าแกล้งไม่พูดไงให้เราเผชิญกับสถานการณ์แปลกๆอ้าวงั้นพวกเราจะรู้ได้ไงวะต้องเดินต่อไปทางไหนโย่งมึงลองถามสิเออทางข้างหน้ามันมีแยกสองทางอ่ะถามครูว่าไปทางไหน
ครูครับพวกเราจะเดินไปทางขวาถูกต้องไหมครับ เฮ้ยครูตอบแล้ว
เสียงครูเหมือนไม่ค่อยสบายลองถามอีกทีสิ
พวกเราเดินไปทางขวาถูกต้องไหมครับ นั่นไงได้ยินไหม
เอองั้นพวกเรารีบไปเหอะดูครูจะไม่รอดนะ
พวกเราหมู่ควายขอออกเดินทางต่อนะครับหมู่ควายเดินหน้า
มอมอ
มอมอ
เฮ้ยพวกมึงว่าครูคนเมื่อกี้แปลกๆเปล่าวะ
มึงอย่าพูดคำว่าแปลกทุกคนในเรื่องนี้แปลกหมดขนาดมึงยังแปลกเลย
กูแปลกยังไงกูปกติสุดแล้วบ้านมึงไม่มีกระจกใช่ไหมจอร์จใช่บ้านกูไม่มีกระจกกระจกอันเดียวที่มีก็คือแว่นนี่แหละ
เออเอาไว้มึงมีกระจกเมื่อไรมึงจะเห็นของแปลกทันที
กูว่ามันเหมือนลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆนะเนี่ยครูคนเมื่อกี้เขาบอกทางถูกเปล่า
มึงน่ะคิดมากคุณครูเขาจะแกล้งเราไปเพื่ออะไร
เออสงสัยกูคิดมากไปเอง
เฮ้ยนั่น
อะไรอะไรอะไร
ต้นมะยมกูอยากกินมะยม
ไอโยงเราเดินทางไกลอยู่เขาห้ามกินของอย่างอื่น
แป๊บเดียวเก็บแป๊บเดียวมึงเก็บมาแล้วกูก็จะเดินไปกินไป
มันผิดศีลนะ
ผิดกฎเฉยๆไม่ได้ผิดศีล
มึงค่อยกินวันหลังไม่ได้หรอวะ
กูอยากกินวันนี้ตอนนี้วินาทีนี้
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยอยู่ๆก็อยากกิน
กูแพ้ท้องทำเพื่อลูกของเราไม่ได้หรอ
ใครเป็นพ่อเด็กวะกูว่าเก็บให้มันเถอะไม่งั้นไม่ได้เดินทางต่อแน่ๆ อ้าวกลุ่มช้างผ่านมาตั้งนานแล้วทำไมกลุ่มควายไม่มาสักทีมันมัวไปทะเลถลายที่ไหนกันหรือเปล่าวะเนี่ย คงไม่ได้หลงทางใช่ไหมป่านี้มีงูเยอะด้วย
โอ้ยอิ่ม
ไหนมึงบอกว่าจะเดินไปกินไปนี่ซัดหมดตั้งแต่อยู่ใต้ต้น
แซบอย่างพวกมึงไม่เข้าใจคนแพ้ท้องหรอก
แล้วมึงเข้าใจได้ไงแต่ไม้สิบง่ามของไอ้โกรนี่มีประโยชน์มากเลยสอยทีเดียวร่วงเกือบหมดต้นไม้งามกูขั้นเทพ
จริงเดี๋ยวกูไปทำใหม่ให้เหมือนมึงนี่กูยังไม่รู้เลยว่าไม้งามกูทำประโยชน์อะไรได้มั่ง
เอาไว้บริหารข้อมือ โย่งเป็นไรมึงปล่อยรังสีอำมหิตออกมาทำไม
กูขนลุกพวกมึงเดินช้าๆหน่อย
ทำไมวะโย่งมีอะไรเหรอไอโย่งมึงเหงื่อแตกมึงปล่อยรังสีอำมหิตออกมาอีกแล้ว
ใช่แล้วล่ะเพื่อนเอ๋ย
ไอโย่งมึงเหงื่อออกใหญ่แล้ว
กูไม่ไหวแล้ว
ฮะมึงเป็นไร
กูท้องเดินกูปวดท้องกูขอเข้าห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำไม่มีมึงต้องเข้าพุ่มหญ้าแล้วแหละ
กูได้หมดตอนนี้
มะยมออกฤทธิ์
เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
มึงจะแหกปากทำไมเนี่ย
แหกปากกลบเสียงตด
โยงเอ้ยทำพวกกูเสียเวลาแท้วะ
เฮีย
ทิ้งมันไว้นี่เลยดีไหมไม่ได้ไม่ครบคน
เฮ้ยพวกมึงหุบปากกูเสียสมาธิ
เอาพวกกูต้องอยู่นิ่งๆใช่ไหมเนี่ย
เออกูต้องการสมาธิขั้นสูงห้ามแอบดูด้วย
เออเออเงียบๆไอโยงมันจะใช้สมาธิ
เฮีย เฮ้ยเงียบจังพวกมึงยังอยู่ไหมเนี่ย
มึงจะเอาไงแน่เนี่ยให้พวกกูเงียบหรือส่งเสียง
กูเปลี่ยนใจแล้วกูกลัวโดนทิ้งพวกมึงต้องส่งเสียง
โอ้ยนอส่งเสียงอะไรวะ
เล่านิทานให้กูฟังดิ
มึงบ้าละมึงรีบจัดการธุระมึงให้เสร็จเร็วๆเหอะ
เหล่านิทานมากูวังเหวง
เออไอจอร์ดมึงเหล่าสิเอาเรื่องอะไรดีวะคนแคระกับสโนไวท์ทั้งเจ็ดมึงจำผิดเรื่องป่ะเนี่ยไม่ผิดเหลาเลย
ยังอยู่กันไหม
อยู่โว้ยอยู่ไอจอร์ดเหลาเออการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วคนแคระเดินไปเจอสโนไวท์นอนอยู่ใต้ต้นมะนาวคนแคระก็เลยชวนสโนไวท์วิ่งแข่งนิทานเรื่องอะไรนะคนแคระกับสโนไวท์ทั้งเจ็ดเออเออเหลาต่อสโนไวท์ก็เลยตกลงที่จะวิ่งแข่งกับคนแคระ
เฮีย
ทำไมกูเหลาไม่ถูกใจมึงเหรอ
ไม่ใช่กูเบงอยู่
พอวิ่งแข่งไปได้ครึ่งทางคนแคระเห็นสโนไวท์ตามมาไม่ทันคนแคระก็เลยไปนอนรอใต้ต้นไม้
พอพอไม่ต้องเหลาและกูเสร็จแล้ว
ไอ้นี่เรื่องมากว่ะ
เฮ้ยโกรน
ว่าไงเพื่อน
กูขอยืมไม้สิบง่ามมึงหน่อย
เอาไปทำอะไร
เอามาเช็ด
ไอ้บ้าไม่เอาไม้สิบง่ามกูไม่ได้มีไว้เช็ดตูดนะ
เอามาเหอะกิ่งมันเยอะดี
ทำไมมึงไม่ใช้ขอยจอด
ไม่ได้ขอไอ้จอเซียนเยอะ
รอดตัวไปของกูกูไม่ให้มึงใช้ไม้ง่ามมึงดิ
ใช้ไม้งามกูเลยเหรอ
เออไหนๆไม้ง่ามมึงก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้ว
ก็ได้วะ
ให้ว่องเลยมันจะข้ามแล้วเนี่ย
โอ้ยรอดชีวิตไปเกือบตายนี่กูต้องเสียสละไม้งามไปเลยนะเนี่ย
ไอโยง
ฮะอะไรเพื่อน
มึงมีหาง
ฮะ งูเอาออกเอาออก
ตอนมึงใส่กางเกงมึงไม่ได้ดูเลยเหรอ